สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับการติดเชิงชาย นะครับแต่ การติดเชิงชายครับผมติดไปหมดแล้วนะครับจำนวน สามด้าน นะครับจะเหลือด้านนี้ครับด้านสุดท้าย ก็คือมันจะมีด้านบนนะครับด้านบน ตรงจั่วบนนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ด้านทิศตะวันออกนะครับอีกหนึ่งตัว นะครับแล้วก็ด้านทิศใต้ ที่ที่อยู่ทางขวามือครับด้านทิศใต้ อันนั้นก็ติดสองชั้นนะครับบนล่าง ส่วนการติดตัวนี้นะครับคือตัวสุดท้าย นะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวให้ดูนะครับเฉพาะตัวสุดท้าย นะครับเพราะว่ารูปแบบในการติดมันก็ติดเหมือนเหมือนกัน นะครับในจำนวนสามด้าน มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน การติดเชิงชายนะครับก็ถือว่า มันก็เพิ่มความสวยงามนะครับให้กับตัวบ้าน ถ้าหากการยกนะครับไม่มีการติดเชิงชาย มันก็จะดูไม่สวยงาม นะครับมันจะดูแบบด้วนๆถ้าเราใส่เชิงชายไป นะครับพวกที่ด้านข้างไปเนี่ย ภาษาช่างแบบที่เรียกกันนะครับจะเรียกว่าเชิงชาย แต่ที่อยู่ด้านด้านหน้านะครับ ด้านที่อยู่ขวามือสุดนะครับที่บริเวณน้ำมันหยดลง ตรงนั้นจะเรียกว่าชายน้ำนะครับ คือจะเรียกต่างกันนะครับเรียกไม่เหมือนกัน นะครับด้านข้างนะครับ เรียกว่าชายน้ำ ส่วนด้านล่าง จะเรียกว่า เอาตรงนี้จะเรียกว่าเชิงชายนะครับขออภัย นะครับด้านข้างจะเรียกว่าเชิงชาย ส่วนบริเวณที่ด้านหางของมันคือด้านที่น้ำมันหยดลง นะครับเรียกว่าชายน้ำ การตัด บริเวณมุมของมันนะครับเราก็แค่ปาดสี่สิบห้านะครับ ปาดสี่สิบห้าทั้งสองแผ่นนะครับ แผ่นที่เป็นชายน้ำเราก็ปาดสี่สิบห้า แผ่นที่เป็นเชิงชายเราก็ปาดสี่สิบห้ามันก็จะเข้ากันได้สวยได้พอดี ปกติการติดเชิงชายนะครับบางที่เขาจะติดแบบแบบสองชั้นนะครับ คือจะใส่ ไม้ขนาดแปดนิ้วนะครับหนึ่งตัว นะครับของไม้ขนาด สี่นิ้วนะครับหนึ่งตัว นะครับหรือกรณีบางคนครับซื้อ อาหาไม้หนาแปดมานะครับ แล้วก็มาผ่ากลางครับให้มันเป็นสี่นิ้ว แล้วติดก็จะติดสองชั้นนะครับ คือติดชั้นล่างแล้วก็ติดชั้นบนนะครับเพื่อ ให้มันดูเป็นบ่านะครับเพิ่มความสวยงามมาอีกอย่างหนึ่ง แต่กรณีบางคนนะครับบางช่าง นะครับติดด้านข้าง หนึ่งแผ่น แล้วก็ใส่ครอบนะครับครอบสันไทยไปอีก หนึ่งแผ่นมันก็จะลงตัวพอดีนะครับ มันก็จะมองไปเป็นบ่าเหมือนกัน แต่ว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้ใส่ครอบคางนะครับ ครอบคางมันก็จะ ดูสวยงามไปอีกอย่างหนึ่ง มันมีหลายๆรูปแบบนะครับทุกวันเนี่ย การติดเชิงชายการติดชายน้ำนะครับมีหลายรูปแบบ ให้เราเลือกนะครับ แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับจะชอบรูปแบบไหน นะครับเรามีหน้าที่ทำก็ สามารถสนองนะครับตามเจ้าของบ้าน เดี๋ยวจะพามาชมนะครับตอนนี้เราได้ ติดตั้งเซตนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย อันนี้คือด้านข้างที่เราติดเมื่อสักครู่นี่นะครับ ลายข้าง ลายข้างก็จะเป็นสองชั้นนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเชิงชายนะครับฝั่งทางนี้ ก็ว่าหลังคาเป็นหลังคาสองชั้นนะครับการติดก็ต้องติดสองชั้น นะครับส่วนฝั่งทางนี้นะครับเนี่ย ฝั่งด้านหน้าฝั่งทางนี้ด้านหางเลยครับ จะเรียกว่าชายน้ำนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับมา รีวิวนะครับ งานเล็กๆน้อยๆนะครับให้ด้วยชมกัน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปสวัสดีครับผม